8:09 ของวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 ตอนนี้ Toy Kuwan อยู่ที่ที่ดิน ที่จะให้เช่า เนื้อที่ 4 ไร่ขาด 1 งานนะครับ เนื้อที่ 4 ไร่ขาด 1 งาน หมายเลข โทรศัพท์ 027525214 ถึง 5 0815661366 หลังจากที่ดินถมเสร็จบดอัดเสร็จพี่น้องครับ ดูความสวยงามของที่ดินครับนี่ สูงกว่าถนนณเวลานี้ ประมาณ 40 ถึง 50 เซนนะครับประมาณพี่น้องดูสูงกว่าถนนนะครับเนี่ย Toy Kuwan อยู่หน้าที่ดินเลยถ่ายให้พี่น้องดูเลยครับนี่ สูงกว่าถนนประมาณ 40 ถึง 50 เซนอ้าวมา ถนนเส้นนี้คือ อันนี้คือมาจากเทพารักษ์มาจากแพร่กษามาจากสุขุมวิทสายเก่า นะครับ ทางนี้นะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนบางนาตราดแค่กิโลกว่าเอง ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิ 10 กิโลกว่าๆห่างจากการไฟฟ้าห่างจากโรงพยาบาลห่างจากแมคโครโลตัส พวกบิ๊กซีพวกนี้ครับห่างกันกิโลกว่าๆทั้งนั้นเลย นี่คือที่จะมุ่งไป บางนาตราดอ่อนนุชลาดกระบังสุวรรณภูมิถนนเส้นนี้นะครับ ฝั่งนี้มีอยู่4เลน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือนี่เลยครับ นี่เลย มาจาก นี่แหละครับเพื่อจะมุ่งไปถนน เทพารักษ์ถนนบางนาถนนเทพารักษ์ถนนอ่อนนุชเอ้ยไม่ใช่ ถนน สุขุมวิทสายเก่าเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว Toy Kuwan จะเข้าไปใน ที่ดินเพื่อจะรีวิวให้พี่น้องเห็นนะครับ พี่น้องครับก่อนจะข้ามถนน ก่อนจะข้ามถนนเห็นไหมครับ ถนนเส้นนี้ เรียกว่า ห่างจากบางนาตราดประมาณกิโลกว่าๆห่างจากเทพารักษ์กิโลกว่าๆที่ดินแปลงนี้นะครับ แต่มีปั๊มถึง7อัน แต่มีปั๊มถึง7อันปั๊มอะไรบ้างปั๊มปตท2ปั๊มบางจาก2ปั๊ม คาเทค1เอสโซ1แล้วก็ปั๊มแก๊ส1เป็น7อันครับถนนเส้นนี้นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ พี่น้องดูครับต่อเลยนะครับเมื่อกี้ผมอยู่ตรงเกาะกลางตอนนี้มาของจริงเลย พี่น้องดูครับที่ดิน ถมน่ะเรียบร้อยไหมเรียบร้อยหมดเลยสูงกว่าถนนผมว่าน่าจะ50 เซนนะครับ นี่ครับถนนที่ดินแปลงสูงกว่าถนนประมาณ50 เซน พี่น้องดูครับช่วงชั่วโมงเร่งด่วน รถไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นแสนคันแต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านนะครับ เป็นถนนเป็น ที่ดินที่ผมว่าสวยนะครับเพราะว่ามันเป็นชุมชนมากเลย พี่น้องดูครับอ้าวมาดูภายในของที่ดินนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ บดอัดแน่นเรียบร้อยแล้ว ยกสูงกว่าผมจากสายตานะครับ น่าจะถึง 50 เซนจากถนนนะครับ พี่น้องดูความสวยงามดูที่ดินที่บดอัดเรียบร้อยแล้วจะสวยงามขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปท้ายสระถ่ายย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไกล ทุกท่านครับที่ดินแปลงนี้สวยมากเลย เพราะข้างหน้าเป็นถนนที่พลุกพล่านอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ หน้าฉาก 40 เมตร ลึกประมาณ 160 เมตร พี่น้องดูข้างหลังก็จะเป็นคลองหลวงนะครับ เรียกว่าคลองบางเสือตายเขาเรียกอย่างนั้นในโฉนดที่ดิน ติดกับคลองก็จะเป็นสระน้ำเป็นร้อยร้อยไร่เลยสระน้ำมามีมานานมากแล้ว พี่น้องดูนะครับนู่นเลยครับนี่ ดูสระน้ำเห็นไหมครับ อันใหญ่โตมโหฬารยอมรับเลยว่าฮวงจุ้ยชัยภูมิดีมากเลย ถ้าท่านใดที่จะมาเช่าทำกิจธุรกิจอะไรต่างผมว่า น่าจะ work มากเลย เพราะว่าฮวงจุ้ยชัยภูมิอย่างที่ผมบอกมันได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะหมุน ให้ดูรอบรอบเลยนะครับ ดูนะครับ ดูความสวยงามของการถมดินบดอัดนะครับ โอ้โห มันยอดมากเลยพระเจ้าจอร์จ โอเค ขออนุญาตรีวิวที่ดิน 4 ไร่ขาด 1 งาน ให้ทุกท่านที่สนใจจะมาเช่าติดต่อ 0815661366 027525214ถึง5ติดต่อกับคุณ Toy Kuwan ได้เลยนะครับ รายงานจากที่ดิน 4 ไร่ขาด 1 งานให้เช่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ